ต่อไปเชิญท่านมานพคีรีภูวดลครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กระผมมานพคีรีภูวดลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลสัดส่วนชาติพันธุ์ ผมขออนุญาตอภิปรายนะครับรายงานความคืบหน้าในการดำเนินงานตามแผนปฏิรูปประเทศตามรัฐธรรมนูญมาตรา 270 ขอบคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับท่านจันทร์วิษณุนะครับที่กรุณามาฟังนะครับ ผมได้อภิปรายคราวที่แล้วนะครับท่านประธานว่าการปฏิรูปเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะเห็นก็คือว่าการปฏิรูปในเชิงโครงสร้างอำนาจ เอกสารที่ผมเห็นอยู่คือว่ามันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องการปฏิรูปมันเป็นเรื่องปกติงานปกติของส่วนราชการ ของหน่วยงานที่ทำอยู่แล้วนะครับอันนี้สิ่งที่ผมย้ำตลอดว่าถ้าจะคิดเรื่องปฏิรูปคำนี้มันเป็นคำใหญ่ และถ้าจะให้มันมีพลังเนี่ยต้องพูดเรื่องของโครงสร้างอำนาจ นะครับเพราะนั้นผมเข้าใจว่า กรรมการที่ทำเรื่องนี้เนี่ยเข้าใจคำว่าปฏิรูปครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าท่านติดหรืออะไร และผมก็เชื่อว่าท่านมีความสามารถและมองอะไรทะลุและมีประสบการณ์ในการทำงาน แล้วผมเข้าใจว่าคำว่าปฏิรูปประเทศเนี่ยมันต้องไปดูเรื่องโครงสร้างอำนาจ เพราะนั้นผมถือโอกาส พูดในความในใจว่าสิ่งที่ผมอยากจะเห็นว่าคณะกรรมการที่จะต้องทำเรื่องการปฏิรูปประเทศเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับท่านประธานครับ การปฏิรูปผมดูอยู่สองเรื่องครับท่านประธาน เรื่องแรกก็คือเรื่องเชิงเนื้อหาเรื่องสองคือเชิงกระบวนการ นะครับสิ่งที่ผมอยากจะเห็นเนี่ย ในเชิงเนื้อหาผมมองสองประเด็นครับประเด็นแรกคือว่าการจัดความสัมพันธ์อำนาจของรัฐส่วนกลางกับส่วนท้องถิ่นเนี่ย จะอยู่กันอย่างไร ประเด็นที่สองคือ การจัด ความสัมพันธ์ของราชการกับประชาชน อันนี้คือเนื้อหาที่ผมอยากจะเห็นในเรื่องของการปฏิรูป นะครับไม่ใช่ว่าหน้าที่ในรายละเอียดที่มีอยู่อันนี้มันเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะฉะนั้น 12 เรื่อง 12 ด้าน ที่คณะกรรมการได้นำเสนอในประเด็นการปฏิรูปเนี่ยฮะ มันจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลย ถ้ากรรมการไม่ได้แตะไม่ได้ทำไม่ได้คิด ในเรื่องของการปฏิรูปเรื่องของโครงสร้างอำนาจ โครงสร้างอำนาจมันก็มีแค่2ส่วนคือรัฐส่วนกลางกับส่วนภูมิภาคแล้วก็อำนาจราชการกับอำนาจของประชาชนมีแค่2เนื้อหาตรงนี้ครับท่านประธานครับ ทำไมผมพูดเรื่องอย่างนี้ครับ12เนื้อหาเนี่ยนะครับมันก็คือ เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชน เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในประเทศนี้ นะครับ ทำไมผมถึงบอกว่า เราจำเป็นจะต้องจัดความสัมพันธ์ระหว่างส่วนภูมิภาคแล้วก็ส่วนกลาง ว่าอะไรส่วนกลางควรจะทำ อะไรส่วนภูมิภาคควรจะทำ ถ้าเราพูดเรื่องนี้กันนะครับแต่เราไม่ได้แบ่งหน้าที่ว่าอะไรเป็นหน้าที่ของส่วนกลางอะไรเป็นหน้าที่ของส่วนท้องถิ่นนะครับมันไม่มีทางจะทะลุไปได้ครับเราก็จะทะเลาะไปผมอยู่ในพื้นที่เนี่ยผมทราบดีครับท่านประธานครับ หนึ่งตำบลเนี่ยมีหน่วยงานส่วนภูมิภาคและส่วนกลางเนี่ยลงไปเต็มเลย นะครับมีตั้งแต่กระทรวงมีตั้งแต่ ทบวงนะครับ และมีภูมิภาคนะครับ และแต่ละครั้งที่ลงพื้นที่นะครับก็ลงไปตามหน่วยงานตามภารกิจงบประมาณลงไป1เดือนเนี่ยก็คือ มี30หน่วยงานก็ลง30วันนะครับแล้วจะให้พี่น้องประชาชนทำงานอย่างไร สิ่งที่ผมอยากจะเห็นครับท่านประธานครับ บทบาทของรัฐบาลส่วนกลางเนี่ยมันต้องเป็นฝ่ายสนับสนุนหลายๆเรื่องนะครับที่มันอึดอัดมันเดินไม่ได้มันไม่ทะลุทะลวงมันไม่สามารถที่ตอบโจทย์เรื่องความเหลื่อมล้ำได้มันไม่สามารถที่จะตอบ โจทย์เรื่องความยุติธรรมได้เนี่ยเพราะว่าส่วนกลางเป็นคนผูกขาดอำนาจ หลายๆเรื่องมันไม่ได้ปลดปล่อยอำนาจของท้องถิ่น ผมอยู่ท้องถิ่นผมรู้ครับผมอยู่กับพื้นที่ผมรู้ครับท่านประธาน ทำไมเราไม่ปล่อยให้ท้องถิ่นได้มีศักยภาพในการพัฒนา ผมยกตัวอย่างแม่ฮ่องสอนก็ได้ตากก็ได้เชียงรายก็ได้เขามีศักยภาพในการพัฒนาเศรษฐกิจด้านชายแดนด้านวัฒนธรรมด้านทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมหรือมิติอื่นๆเรามีศักยภาพในการที่จะจัดเรื่องของ การศึกษา สังคม สาธารณสุข เยอะแยะมากมายที่เป็นอยู่ นะครับเพียงแต่ว่าผมอยากจะฝากอย่างนี้ฮะ ถ้าเราไม่คิดและไม่ทำเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับอย่าไปเรียกว่าปฏิรูปเลยครับ อย่าไปเรียกว่าปฏิรูป สิ่งที่ผมย้ำตลอดว่า ท่านกรรมการที่ทำหน้าที่เรื่องนี้นะครับท่านต้องบอกนะครับที่ท่านทำไม่ได้ที่สสเรียกร้องให้ทำเนี่ยทำไม่ได้เพราะอะไรเพราะรายงานทุกๆครั้งมันก็เป็นเรื่องเดิมว่าเป็นหน่วยงานทำแล้วหน่วยงานปกติทำอยู่แล้ว ที่ทำไม่ได้เพราะอะไรฮะ ผมอยากจะทราบเหมือนกันครับและถ้าอย่างนั้นคือไม่ต้องใช้คำว่าปฏิรูป ในส่วนของ ประเด็นที่2ในเนื้อหาครับท่านประธานครับเรื่องของการจัดความสัมพันธ์อำนาจของ ราชการกับประชาชนตอนนี้ก็จะมีราชการอยู่2ส่วนนะถ้าตามที่ผมเสนอ คือราชการส่วนกลางแล้วก็ราชการส่วนท้องถิ่น เพราะฉะนั้นก็คือว่าอำนาจ ของราชการทั้งส่วนกลางและท้องถิ่นเนี่ยกับอำนาจของประชาชนและองค์กรประชาชนเนี่ยมันจะจัดสัมพันธ์กันยังไง มันจะไม่ก้าวก่ายกันยังไงมันจะไม่รุกล้ำกันยังไง เพราะฉะนั้นก็คือว่าในหลายๆเรื่องเนี่ยมันมีคำว่าท้องถิ่นมันมีคำว่าเฉพาะ มันเป็นอำนาจของประชาชนในบางเรื่อง รัฐไม่สามารถที่จะแทรกแซงได้ผมว่าอันนี้เรื่องนี้จะต้องไปคิดและไปตีดูว่า อำนาจของประชาชนอำนาจของท้องถิ่นอำนาจของส่วนกลางเนี่ยจะสัมพันธ์เกี่ยวข้องและไม่ขัดแย้งกันยังไงผมคิดว่านี่เป็นเรื่องที่สองในเชิงเนื้อหา สุดท้ายครับในเชิงกระบวนการครับท่านประธานครับ การปฏิรูปประเทศไม่ใช่ทำกันเงียบๆนะครับ ไม่ใช่ว่าตั้งขึ้นมา20 คน 30 คนนะครับแล้วมานั่งคุยกันแล้วก็ขอให้ลูกน้องส่งเอกสารมาลูกน้องทำรายงาน แปะๆอย่างนี้ไม่ได้ครับการปฏิรูปประเทศมันต้องเป็นเรื่องกระบวนการพลังสังคมทั้งประเทศครับท่านประธาน การปฏิรูปประเทศมันต้องเป็นเรื่องการมีส่วนร่วมของคนทุกชนชั้น การปฏิรูปประเทศมันต้องเป็นเรื่องราวของกลุ่มคนต่างๆที่หลากหลายในประเทศนี้ ไม่ใช่เป็นเรื่องของกลุ่มคนที่เราเรียกว่าคนที่มีความรู้ก็ได้คนที่มีสถานะก็ได้มันไม่ใช่แค่นี้ครับ ถึงแม้ว่าท่านจะเขียนออกมาดีอย่างที่ผมพูดก็ได้นะครับท่านสามารถเขียนและปฏิรูปได้ แต่กระบวนการอารมณ์ร่วมในสังคมมันไม่เกิดเนี่ยมันก็คือแค่เอกสารเล่มหนึ่ง มันคือ paper เล่มหนึ่งที่มันไม่มีความหมายเลย เพราะฉะนั้นที่ผมเสนอ2ประเด็นหลักๆก็คือว่าถ้าจะจริงจังที่จะคิดการปฏิรูปประเทศ ให้มันมีพลังจริงๆเนี่ยในเชิงเนื้อหา คือเราจะทำยังไงให้รัฐส่วนกลางและส่วนภูมิภาคเนี่ยมีอำนาจ นะครับมีอำนาจหน้าที่ แตกต่างกันอย่างไรเพื่อที่จะไม่ขัดแย้งซึ่งกันและกัน ส่วนที่สองก็คือในเชิง เนื้อหาอำนาจของราชการและก็ประชาชนเนี่ยจะจัดสัมพันธ์ยังไงที่มันไม่มีความขัดแย้งแล้วก็เกิดผลในทางที่จะเกื้อหนุนกัน ประเด็นเนื้อหาก็คือในเชิงกระบวนการครับอย่าทำแบบเงียบๆครับจะต้องทำให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมสร้างกระบวนการและองค์กรที่มันมีพลังจริงๆขอบคุณมากท่านประธานครับ
ขอบคุณครับต่อไป